เลือกคันที่ใช่ ถอยคันที่ชอบ รถไม่ชน น้ำไม่ท่วม ไมล์ไม่เขี่ย เลขไมล์กิโลเมตรตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจมีรถบางคันอยู่ที่ไหนสักแห่ง รอพบกับคุณ ผมโดมี่อาสาพาไปพบรถคันนั้นครับ เราจะจับมือกันและเดินไปด้วยกัน ไปดูรถคันของคุณ
สวัสดีครับ พบกับนักเดินทางโดมี่นะครับ กับรายการตลาดนัดรถมือสองโดมี่นะครับ วันนี้ผมพามาชม Mercedes Benz E สองร้อย Kompressor นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ คันนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะปรับโฉมใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Minor Change นะครับ รถนะครับ เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้านะครับ สีเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สี silver นะครับ หรือสีเทานะครับ ในเล่มทะเบียนก็จะระบุไว้สีเทานะครับ เป็นสีพาณิชย์นะครับ ที่เราเราเรียกกันนะครับ คันนี้นะครับ เป็นรถเก่าเก็บนะครับ ไม่มีที่จอดแล้วนะครับ เขาก็เลยให้ผมมารีวิวนะครับ เพื่อให้เจ้าของคันใหม่น่ะได้ชมนะครับ แล้วก็รายการของผู้ติดตามรายการผมเนี่ยได้ชมเป็นรายแรกๆเลยนะครับ ดูนะครับว่าคันนี้เนี่ยใครจะได้เป็นเจ้าของ ใครจะโชคดีนะครับ ได้รถคันสวยๆจากรายการตลาดนัดรถมือสองโดมมี่ไปครองอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ ปีนะครับ สองพันสอง นะครับ คันนี้เนี่ยนะครับบอกเลยว่าทำสีมาบางชิ้นเท่านั้นเองนะครับ สีเดิมนะครับ body สวยนะครับ ได้เก็บสีมาเล็กน้อยเองนะครับ งามตั้งแต่หัวจรดท้ายนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าครบครันนะครับ สมบูรณ์แบบนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับ รูปทรงรอบคันนะครับ พาโนรามา สามร้อยหกสิบ องศานะครับ รถนะครับ ตอนนี้นะครับ จอดรันเวย์แล้วนะครับ พร้อมให้ท่านชมทุกคนแล้วนะครับ มาดูต่อนะครับ มาดูประตูหน้าขวานะครับ ฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ทางด้านในนะครับ สีนะครับ สม่ำเสมอนะครับ เม็ดอาร์คยังมีนะครับ ยางนะครับ ก็ไม่มีฉีกขาดนะครับสำหรับด้านนี้นะครับ ไม่เหนียวติดมือนะครับ ยังคงสมบูรณ์นะครับ มาดูซอกประตูหน้าขวานะครับ และบานพับสองจุดนะครับ ผมจะวงไว้นะครับ ในจุดสำคัญสำคัญนะครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยจับมือกับผมนะครับ แล้วเดินไปด้วยกัน ไปดูรถกันของท่านผู้ชมนะครับ ขอบประตูนะครับ สมบูรณ์แบบนะครับ ซอกประตูสมบูรณ์แบบนะครับ ไม่มีพ่นซอกนะครับ บานพับสองบานพับนะครับ ไม่ขยับนะครับ มาดูบานพับนะครับ จุดยึดประตูหลังขวาฝั่งผู้ขับขี่นะครับ จุดที่สองนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ จุดที่หนึ่งก็ปกติดีนะครับ มาดูขอบประตูนะครับ สีภายในขอบประตูนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ ผมบอกแล้วนะครับคันนี้ รถสวยจริงๆนะครับ ดูซิว่า ตอนนี้ อี พี เนี้ยใครจะได้ไปนะครับ ใครเห็นก่อนได้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ มาดูอุปกรณ์ไฟฟ้าและความสะดวกสบายนะครับ คันนี้มี memory ให้หมดทั้งหมดนะครับสามจุดนะครับพวงมาลัยสี่ก้านนะครับ ให้ความหรูหราสวยงามนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้ายังคงทำงานนะครับ ทรงไว้ด้วยความหรูหราเป็น Mercedes-Benz นะครับ อุปกรณ์อุปกรณ์ไฟฟ้าและความสะดวกสบายนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ ค่อนข้างครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไฟเลี้ยวหน้าไฟเลี้ยว ขวานะครับโคมไฟหน้าโคมไฟใหญ่นะครับ ใบปัดน้ำฝนนะครับ ยังคงครบครันนะครับท่านผู้ชมครับ คันนี้นะครับ ผมบอกเลยนะว่าหรูหรานะครับ สุดหรูกระตู้บินนะครับ คันนี้ผมบอกเลยนะครับ เบาะหนังนะครับ ก็ผ่านการใช้งานมาเล็กน้อยนะครับ เมื่อกี้พวงมาลัยนะครับ มีสีถลอกนิดนึงนะครับ แต่นิดเดียวนะครับ ไม่น่าเกลียดนะครับ ยังทรงสวยอยู่นะครับ คอนโซลไม่มีฉีกขาดไม่มีแตกลายงานนะครับ หลังคานะครับสะอาดสะอ้านนะครับ กาวยังคง ติดแน่นอยู่นะครับ แสดงว่าเจ้าของ รักษาดีมากนะครับ คันนี้นะครับ เป็นเจ้าของแค่สองมือนะครับนะครับ ท่านผู้ชมรายต่อไปนะครับ ก็เป็นรายที่สามนะครับนะฮะมาดูประตูนะครับ Memory นะครับสามจุดเหมือนเดิมนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังแท้นะครับสไตล์ Mercedes-Benz นะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับหรูหราขนาดไหนนะครับหรูหรากระตู้บินเลยครับ ผมบอกเลยว่าหรูหรากระตู้บินมากนะครับ สวยงามพระรามเก้านะครับ เบาะสองตัวยังคงสมบูรณ์นะครับ เบาะไฟฟ้าทำงานทั้งคู่นะครับ นะครับ มีแตกแตกลายงานแม่งมั่งนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ยังคงสวยอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ ประตูหลังขวานะครับของฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ขอบประตูด้านในนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ ยางไม่ฉีกขาดไม่เหนียวติดมือนะครับ ไม่มีพ่นในนะครับเดี๋ยวมาดูต่อที่ซอกประตูนะครับ แล้วก็ บานพับสองจุดนะครับ ผมจะทำสัญลักษณ์ไว้ให้นะครับ นี่ผมถ่ายจนแบบว่าจะติดตัวถังรถเลยนะครับ คือให้ท่านผู้ชมเห็นได้อย่างชัดๆนะครับนะฮะจุดที่หนึ่งเห็นไหมฮะหัวน็อตไม่มีขยับนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับซอกสวยนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นรถทรงงามทรงสวยอีกคันหนึ่งนะครับหัวน็อตไม่ขยับนะครับ จุดที่สองนะครับดูนะครับเห็นไหมฮะอ่า สวยแบบ สุดหรูนะครับ ขอบประตูด้านในนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ สติกเกอร์ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ ขอบยางไม่ฉีกขาดไม่เหนียวติดมือนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ มาดูอุปกรณ์ไฟฟ้าและความหรูหราภายในห้องโดยสารนะครับ ตอนหลังนะครับ นะครับ ยังคงทำงานอยู่นะครับ ไฟฟ้าทุกอย่างทำงานนะครับ เบาะหลังคาหลังคาทั้งเบาะนะครับ ยังคงสมบูรณ์นะครับ มีแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ให้ความสะดวกสบายนะครับ ในการผ่อนอารีบทนะครับสำหรับ ผู้โดยสารตอนหลังนะครับ เบาะข้างหลังสวยกว่าเบาะตอนหน้านะครับ สมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ นะฮะ อ่า แบบเหมือนกับไม่ค่อยมีคนนั่งนะครับ มาดูห้องเก็บสัมภาระนะครับ ห้องเก็บสัมภาระนะฮะ ตัวนี้เนี่ยมีแต่หยักหย้ายเกาะนะครับ ไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ นะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับคันนี้นะครับ นะครับ เจ้าของบอกว่าไม่มีที่จอดนะครับ ให้ผมมารีวิวให้นะครับ เพื่อหาเจ้าของท่านต่อไปนะครับ ราคาผมบอกเลยเลยว่าเหมือนให้ฟรีนะครับ ราคาเหมือนให้ฟรีนะครับ แสนต้นๆเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูในราคาต่อนะครับ ว่าผมเนี่ย ได้คุยกับเขาอะสรุปตอนสุดท้ายว่าเท่าไหร่นะครับ ผมบอกเลยว่าใครได้ไปนะครับ สุดคุ้มครับคันนี้สุดคุ้ม ผมบอกเลยว่าสุดคุ้มมีคันเดียวนะครับนานๆจะเจอสักคันหนึ่งนะครับคันนี้แบบเป็นรถที่หายากมากนะครับ ห้องเก็บยางอะไหล่นะครับ เดิมๆนะครับ ไม่มีพ่นไม่มีอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คยังมีเห็นอยู่นะครับ รอยซิลิโคนยังอยู่นะครับ มาดูประตูหลังซ้ายนะครับของผู้โดยสารนะครับ ขอบประตูด้านในนะครับ สีสม่ำเสมอ เม็ดอาร์คยังมีให้เห็นอยู่นะครับ ขอบประตูด้านในนะครับ ฝั่งผู้โดยสารนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ ยางไม่ฉีกขาดไม่เหนียวติดมือนะครับ ยางยังคงสมบูรณ์นะครับ มาดูซอกประตูและบานพับสองจุดนะครับ ฝั่งผู้โดยสารนะครับ บานพับจุดที่หนึ่งนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ไม่มีพ่นนะครับ ดูจุดที่สองนะครับ จุดที่สองไหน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 เดี๋ยว ผมจะพยายามซูมเข้ามาใกล้ๆอ่า จุดที่สองเห็นแล้วครับ หัวน็อตไม่ขยับไม่มีพ่นนะครับ ซอกนะครับ ไม่มีพ่นนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ ขอบประตูด้านในสีสม่ำเสมอนะครับ เม็ดอาร์คยังมีให้เห็นอยู่นะครับ ขอบประตูน่ะ สีสม่ำเสมอไม่มีพ่นนะครับ ยางยังคง สมบูรณ์อยู่นะครับ ตรงนี้ขอบประตูนะครับ หมายถึงยางขอบประตูนะครับ สมบูรณ์นะครับ มาดูประตูหน้าซ้ายฝั่งผู้โดยสารนะครับ นะครับ ขอบประตูด้านในมีเม็ดอาร์คให้เห็นอยู่นะครับ ขอบประตูโครงด้านในนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ ไม่มีพ่นนะครับ ยางไม่ฉีกขาดไม่เหนียวติดมือนะครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมฮะมาดูซอกประตูนะครับ นี่ตัวนี้เป็น memory เบาะไฟฟ้านะครับสำหรับเบาะผู้โดยสารนะครับ มีให้ด้วยนะครับ สมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ ใครได้ไปนะครับ ผมบอกแล้ว ได้ไปเหมือน ถูกหวยนะครับคันนี้ ซอกประตูหน้าซ้ายและบานพับสองจุดนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีพ่นในนะครับ นะครับ บานพับจุดที่สองนะครับ หัวน็อตไม่ขยับไม่มีพ่นในนะครับ ขอบประตูด้านในนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ มีรอยขูดขีดบ้างเล็กน้อยนะครับ มาดูจุดยึดนะครับ บานพับสองจุดนะครับ ยึดประตูหลังซ้ายนะครับ สวยนะครับ เห็นไหมฮะเนี่ยผมทำสัญลักษณ์ให้นะครับ ไม่มีพ่นนะครับ ขอบประตูสีสม่ำเสมอนะครับ ยางไม่ฉีกขาด ไม่เหนียวติดมือนะครับท่านผู้ชมครับ กรุณากดติดตามและกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้เห็นผมนะครับ แล้วก็รถของคุณนะครับ ก่อนใครเพื่อนนะครับ ทุกอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ละสองคันมั่งสามคันมั่ง แล้วแต่ผมจะไปไขว่คว้าหามาได้ตอนไหน แต่ผมบอกแล้วทุกคนเอ้ยทุกคันนะครับ รถคัดสรรมาอย่างดีนะครับ จากผู้ขายถึงผู้ซื้อโดยตรงนะครับ ไม่มีนายหน้านะครับ ผมดูแลให้อย่างเป็นอย่างดีนะครับ ฝากระโปรงนะครับ ยังคงซิลิโคนยังคงมีให้เห็นอยู่นะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ เห็นไหมฮะ ไม่มีพ่นนะครับ เม็ดอาร์คยังมีให้เห็นอยู่ เบ้าโช้คมีเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คสีอยู่เลยนะครับ คันนี้นะครับ โครงและ body สวยนะครับ มือที่สองเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมคนคันต่อคนต่อไปนะครับ เป็นคนที่สามนะครับ นั้นก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคันใหม่นะครับ กลางสัปดาห์นะครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ รถยนต์ที่ผมรีวิว ราคารถยนต์ เงื่อนไขการสั่งซื้อ เงื่อนไขการผ่อนชำระ เข้าไปดูได้ที่เพิ่มเติมด้านล่างทุกคันนะครับ